วันนี้ก็มาดูวิธีการตักแผ่นเหล็กของบูมยาวครับ
ผู้ลางคน เฮ็ดน้อยๆก็ได้ หลายแต่เฮาเฮ็ดสิตายสุดท้ายยังขาดเคิน สู้งานหนัก
แซด เอ็กซ์ สองร้อยสิบครับ
ทุกคันบ่หมานเงิน
บูมยาวเรา ตักเข้ามานี่คือวิธีตัก
เส้นทางเดินหมานแต่ใจลา
ตักแผ่นเหล็ก ที่ถูกวิธีครับบูมยาวเราตั้งบูมไม่ตรง
ลอย
เราตั้งบูมให้ตรงตั้ง
ลอต เตอรี่ก็คือจังซื้อทุกงวด
อาร์มไม่ได้ ห้ามเอาไกลตัวเกินหรือใกล้ตัวเกิน
งานบุญงานบวชกินทานกับไปซอย
มันอาจเกิดอันตรายได้ ถ้าตักแผ่นเหล็กหนัก
ศาสตร์ก่อนเฮ็ดบาปหยังไว้นอคอย
หรือวัสดุสิ่งของที่หนักเกิน เราไม่ควรยืดบูม
วาสนา
หรือยืดอาร์ม
คือจังมาขี้หายแท
เกินไป ไม่งั้นอาจทำให้บูมหรืออาร์มขาดได้
้
ให้คิด
นี่คือไม่ควรทำครับสำหรับ
สาว่าเจ้านายเฮาคือกรรมเก่า
ตักแผ่นเหล็กหรือตัก
ให้คิดสาว่ามาใส่หนี้เขาซาดนี้
ชิ้นงานที่หนักเกิน ผมก็ได้มาเสริมให้แล้วนะครับ
ต้องคำ